ครูแป้งคะครูแป้งเอายาอะไรน้องแจ็คทานนะคะแกถึงได้เปลี่ยนไปอะค่ะ
ไม่มียาอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนเราได้หรอกครับ นอกจากยาใจคนจน เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ทำอะไรเขาอะ
เปล่า ก็น้องเขามาถามฉันว่าฉันชอบผู้ชายแบบไหน ฉันก็บอกว่าฉันชอบผู้ชายเรียบร้อย
พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก
เฮ้ยคนจะหลับจะนอนเว้ยหมาที่ไหนมาหอนวะ อุ้ย <laughs> พี่แจ็คครับผมขอโทษครับผมไม่รู้ครับ <laughs> โอ้พี่แจ็คนี่เสียงดีดีน่าจะไปชกมวยนะครับ <laughs> โอ้โหวันนี้ผมเรียบแป้เลยยังกับลูกหมาเพิ่งคลอด <laughs> อุ้ยขอโทษครับแม่หมาเอ้ยขอโทษครับคุณแม่ <laughs> แย่น้องแจ็คเขาเล่นนะครับ
ก็ที่ทำผมมาเนี่ยครับเพราะว่าคนกำลังมีความรักครับ
ครับ โอ้ in love
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าผู้หญิง สั่งให้ทำอะไรก็จะทำตามทุกอย่างครับ
โอ้ คุณแป้งครับว่ามาแล้วเนี่ยพี่แจ็คเนี่ยเขาโรแมนติกเหมือนผมเลยนะครับ
น้ำเน่า
อุ้ย ถึงน้ำจะเน่าก็ยังเห็นเงาจันทร์นะครับ
ฉันว่านายตักน้ำเน่าใส่กระโหลกแล้วก็ชะโงกดูซิว่าเห็นเงาจันทร์หรือเปล่า
คนสวยใจดำ โอ้ย
เฮ้ย
โอ้พี่แจ็คผมตรงนี้ล้อต่อ
ครับเอาไปรอแบบคุณ
เอ้ย